ถึงวันไปแม่ฮ่องสอนแล้ว เอาหมูกระทะมื้อไหนดีเทน ลุงเดานะ เป็นที่ดีนะหมูกระทะน่าจะเป็นมื้อที่เพราะว่าที่นั่นอ่ะ มันจะไม่วุ่นวายแบบกรุงเทพเพราะวุ่นวาย แล้ว คันโซ นี่นะครับคือเทียน นะโมตัสสะเอาไม่ใช่ ทีมงาน 4S สร้างสรรค์ออส 4S นะครับ
ถ่ายรูปกันเหรอ
อ่ะถือเลยถือเลย น่ารักหรือเปล่า ก็น่ารักอยู่แค่นี้
ไม่มีใครเตือนเพลงเลยอ่ะ
มาที่เปิดใหญ่จะไปเบาๆเสียงเสียง
เราต้องถ่ายรูปก่อน
อันนี้ก็เปิดเพลงได้นะ
YouTube เหรอ เปิดเพลงรัสเซียไปก่อนพี่ว่า
นี่ครับเจ้าของวันเกิด
นี่ไงนะกำลังเตรียมเปิด ให้แฟนอันเป็นที่รัก
เฮ้ยมันถวายตัวแล้วเหรอ
เออว่าแต่หยุดล้ออ่ะที่หลบดิ
โอ้ใช่
ถวายตัวให้ใครเนี่ย
ให้ไอ้นั่นอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนอันนี้ เวลาลงนะ พ่อเก่าอ่ะคนละมันกระโดดนะหนูตกใจ
อ่ะ
มันดูแบบมันดูอ้วนมันแบบ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
โอเค
you.
โหนานหน้ากูฝ้าขึ้นเลย
โอ๊ย แค่ต้องทำงี้ดิ แค่คอยทำงี้ดิ
ฮะไปทางไหน คุณพ่อมันมาก
จริงจังมาก
เฮ้ยพี่เพน
To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday.
กล้วยไปไหนอะกล้วยอะ หนึ่งสอง ขอถ่ายหน่อยได้ไหม ขอถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย มาล้างหันมา ไอ้คนไอ้คนถ่ายแล้ว
Happy birthday.
โอ้โหสวยมาก ก็เห็นว่าวันเขาบอกว่าวันอยู่ป.1อนุบาล3อะไรป.2 ป.3 ป.4แล้วเหรอ
จ้องอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ดำปีเลยอ่ะ ดูดิ
อันนี้ท่าอะไรฮะท่าคนเมา
สตรอเบอรี่ไหม พี่บอลดูดิ แบบว่าจุดนานไปหน่อย
จะ
แต่ไม่ได้เป็นเมียเดียวนะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ถ่ายหมู่เลยอะ
เอ้าใช่
ไม่อยากให้หลานอ่ะ
แล้วแต่ว่าหนูร้อนหนูก็ไปเข้าห้องแอร์เลยพี่จะรอดูหนังไปเข้าห้องแอร์ไป ใครเอาก่อน พี่ขอหยิบโทรศัพท์ให้พี่หน่อย เพนพี่ถึงกับหนูยัง
ยายไหม
เราก็กินแล้วก็ดูตอนนั้นเลยเข้าวัง
เพนเอาไหม พี่ตักขึ้นตรงนั้นเลย พี่ช่วยหนู
อันนี้ของที่ยาย นี่ยาย มันกดอะไรอีกเลยเนี่ย ไปถวายตัวเนาะใช่ไหมใครเป็นเมีย
คนละฝั่งคนละฝั่ง
ใช่ อันนั้นถวายจริงๆไม่ได้แบบถวายเรื่องจริงเลยนะ ดำมาก อะไรดำ
โอ้โห
อะไรเปล่าพี่จริง
สงสารพี่มันไง
พี่บอสทำหน้าดิ
โอ๊ย
โอ้ออกสื่อเลยกู
แอบให้ไปอ้าย
แกะข้างหน้าเปล่า นี่ไงฝั่งนี้
คนนี้เป็นใครอ่ะ
น้อง
น้องสาว แล้วมันเป็นอะไรมันเสียใจเหรอ
แบบเสียใจแทนพี่ไง
เสียใจที่เห็นพี่ร้องไห้
เพราะรู้ว่าพี่อ่ะรักกับ
ตาอยู่
ตาล
ถ้าเป็นแบบเรื่องไม่มีพระเอกนางเอกนะแม่งจะ
โอ้ยอ่านอะไรเล่า
ไม่เผือกกระดาษ
ยายาแกะแกะแกะยายา
เอากระดาษเก็บไว้ดิ
เก็บกระดาษ
ได้
แกะกระดาษ
โอ้เดี๋ยววิดีโอไปตัดเสียงยังไงวะเนี่ย
อย่าเพิ่ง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 
เอากระดาษเก็บไว้
ไว้ไว้ไว้
ตาดิปิดตา
เออ เอาเร็วมาจ่อหน้าเร็ว
เฮ้ยมันปิดตาหน้าดำด้วยเอาดิมอมาดิมอมา
เปิดเร็วเร็วดิ ไม่ เอออ่ะปิดกล่องเร็วแล้วเปิดให้แม่ดู
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามโอ้โห
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
เร็ว
หน้าดำไปหมดแล้วตอนนี้ใครเล่นเลยเนี่ย
พี่มอสเร็ว
แม่วง
ไม่ใช่เปิดแกะเลย
ตลกวงนี้แม่งใช้ได้ว่ะ
แกะในนั้นน่ะ
ไม่เหมือนตอนแกะกล่องเลยวะ
ตลกวงนี้ใช้ได้ว่ะ
พี่มอสไม่เอาของจริงแล้ว เอามาจ่อหน้ามาจ่อหน้า หนึ่งสองสาม
เอ้า ไม่ต้องให้รับดูสิ
เห็นไหมเห็นไหมชอบโดเรมอนไง
ก็เลยตั้งชื่อไอ้หม่อนยังไง
เออ
แต่พ่อเขาบอกว่าชื่อ